โฮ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 
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม eyesthehorrorgame
ปวดโหล นะครับเราก็จะมาเล่นเกมไอกันนะครับโอเค ไป
Speedrun speedrun
เจอหนูเจอหนึ่งอันโอเคหนูออกไปแล้วนะ ไปอีกห้องนึงหนูไปอีกห้องนึงนะ
speedrun ทุกอย่างที่มี มีไหมใต้เก้าอี้นี้ก็ไม่มี
โอเคครับโอเคครับตอนนี้เรากำลัง speedrun อยู่นะครับ
ตา เราไม่ต้องไปสนใจตาก็ได้แล้วมั้ง
นั่นน่ะดิแต่ตามันก็จำเป็นอยู่นะเราอยู่ห้องไอห้องใหญ่
อยู่ห้องไหน ห้องโถงนี่เหรอ ไม่เห็นอะอ๋อ ห้องนู้น ไป speedrun speedrun
เราจะ speedrun ให้เร็วที่สุดนะเราจะไม่แบบ กลัวผีเนาะ
speedrun พี่อยู่ห้องนี้แล้ว อยู่ห้องใครห้องพันเลย เจอละถุงที่5ถุงที่6
ขอเปิดก่อนมันต้องใช้ดูผีจริงๆไง มันต้องดูผีจริงๆอ่ะเราแบบเราจะไปชั้นล่าง
ดูไปเลย
โอ้ผีมันก็มาเร็วจังเลย
มีตาอันเดียวเอง
นี่มาแล้วเนี่ยดูดิผีไป ไหนอะ ผี
มันคือข้างบนหรือเปล่า
ไปบนไปบนไปบน ลงล่าง
ไปบนแล้วลงล่าง ไป6 20แล้ว
20อะไร
6เต็ม20ไง6/20
โอเคเราลงล่างนะพี่ไปด้านนู้นหนูไปด้านนี้
ไป
หนูเจอหนึ่งถุง
ไม่ต้องห่วง เราจูกได้
ใช
มาจูกผีอ่ะ
่
<coughs>
กีวีดีกีวีดีอกหัก
Skibidi หาแมวเหรอ
ล้อเล่น แต่คือหนูเดินมาสุดทางแล้วยังไม่เจอเลย
เฮ้ยหนู หนู
เฮ้ยเจอไอ
เจอหนู เจอหนู เก็บหนูได้ไหม
เก็บไปทำต้มแซ่บ
ตามมา ตามมา
ตามมาตรงนี้ก่อนหนู
นี่ไง ในห้องอ้าวลูกตา เก็บลูกตาฟรี
ไม่มีอะไรเฮ้ยเจอตรงนี้
ถุงตั้ง ไป13ถุงแล้ว เรากำลังทำ speedrun อยู่
โอเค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 
ยากอยู่นะเนี่ย เพิ่งเล่นครั้งแรกอะ
ใช่ยากมาก เฮ้ยแต่มันไม่มาเลยนะเราขึ้นไปบนเลยได้ไหมเนี่ย
พี่ว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ เก็บตาก่อน เนี่ย เสียงมันแบบ อย่างดังมากเลย
เฮ้ยมันมาอะไร
อยู่ไหน อยู่ไหน
รอเล่นรอเล่น
มันอยู่ไหน เปิดตาสิ
พี่ที่เปิดดิพี่ที่มี
เบิ่งเบิ่งเนตร เบิ่งเนตร
กี่ตา
มันอยู่ชั้น
บนเนี่ยดูพื้นก็รู้แล้วบน
ไป หมดยางข้างล่างอ่ะ เช็คให้หมด เช็คหมดแล้วนะ
เฮ้ยพี่ดีไปอีกทางไปอีกทางพี่ดีไปทาง
ไปขึ้นข้างบน ไปขึ้นข้างบน
พี่ดีไปเอ้ยยังไม่ใช่เลยพี่ดีไปทางที่หนูไปอ่ะหนูก็มาเช็คทางที่พี่ดีไป
ไปข้างบน ไปข้างบน รอมันลง รอมันลงเดี๋ยว
เอ้ยห้องนั้นเรายังไม่ได้สำรวจเลยนะ
ห้องไหน ห้องคุกเหรอ
เออ
ก็ไม่ต้องสำรวจ
ไม่ใช่ห้องคุก
มันอยู่แถวไหน เฮ้ย มันลง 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 มันลง
วิ่งดีรออะไรอ่ะ
อยู่ไหน โห ไม่ได้ speedrun ละ
เอ้า
speedrun ไม่ได้ทำละ
ทำไมเร็วเอ้ามันก็ไม่เห็นมาเลย
มันอยู่ไหนอะ
มันติดบั๊กเปล่า
อ๋อมันกำลังขึ้นข้างบน มันกำลังขึ้นข้างบนเอง
หนูไม่มีสปีดหนูไม่มีวิ่ง
โอเคโอเค
จริงๆยังอยู่ตรงนี้ก่อน
ระวังเนี่ยต้องระวังบันไดไว้ให้ดีนะเนี่ย มันชอบแบบทะลุบันไดมาเลย
หนู30 นาทีอ่ะ30 วิดีไม่ใช่30 นาที
30 วิอะไรอ๋อ ก็มันจะลงมาเอ็มเปิดดูเปิดลูกตาดูสิ
ไม่มีเบิงหนูไม่มีเนตร
ไม่มีเน่เหรอ
เฮ้ยมีแต่หนูไม่มีวิ่งอะดิ ดูก็ได้ยังอยู่บนอยู่เนี่ยอยู่บนอยู่
ไป พี่อยู่ห้องกลางห้องกลาง
โอ้หนูบอกว่าหนูไม่มีวิ่ง
พี่มีตา มีตามีตา เอ็มวิ่งมา มันมาแล้ว อยู่ไหนอะรัน โอ้มันวิ่งช้าวิ่งช้า
ระวังหมูตะมอเลย มันน่าจะลงไปล่างปะ
ลงล่างไหม
พี่มีกี่ตา
อ๋อมันลงล่างมันลงล่างพี่ขึ้นบนวิ่ง speed speed ขึ้นบนเลย ไปละ
เจอตา หาห้องคนหาห้องคนเผื่อมันวิ่งตามขึ้นมา
พี่ไม่ต้องนี่ไงพี่เจอห้องละ
ใครมีเลื่อยปะ
ไม่มีเอ็มอยู่ข้างหลังพี่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าหนูน่ะมาอยู่ห้องเนี้ย เข้าอีกห้องนึงก็ได้
ไปไปเอ็มเข้านะพี่ห้องนี้
แต่เราไม่มีเนี่ยดิเลื่อยเอา
เฮ้ยเฮ้ยครบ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  ครบตึงดึงดึง
โอเค รอดูเดี๋ยวรอวิ่ง
เราวิ่งเราวิ่ง
มันมา
มาไหน
ไม่รู้แต่มันสั่นๆเนี่ยหนูอยู่ตรงหน้าห้องประตูพี่ดีเนี่ย
เร็วเร็วเร็วเรากำลังทำ speedrun อยู่
โอ้ยน้อรักเอ้ย
เฮ้ย ตอนนั้นมีอะไรอ่ะ มีตาไหม
ไม่น่ามีเฮ้ยเจออีกอันนึงนะ
เก็บไม่ได้แล้ว
ฉันแน่มากพอแล้วเอ้ยวิธีมีกี่เนตร
ศูนย์เนตรมีศูนย์เนตรไม่มีเลยตาบอดอะ
เอา
ตาบอด
โอเคหนูมีสี่อะพี่ดีอยู่ไหนอะ
เอ็มมีสี่เหรอ
พี่ดีอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงหลังไงอ่ะดูเลยกดดูเลย
มันอยู่ชั้นล่างไป
ไปไปไป กดดูบ่อยๆนะไปด้านไหน จำทางไม่ได้อันนี้เอาไม่ใช่
บันได
นี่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 บันไดอยู่ไหนกดดูสิ
อยู่ล่างอยู่ย่าง
ไปไป speed
ไป
speed กลับบ้านกลับบ้านแล้วเย้
เข้า เดี๋ยวขอจบคลิป
เรียบร้อย
นี้นะครับบ๊ายบาย